สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ Thai Military กันอีกเช่นเคยนะครับ และในวันนี้นะครับแอดมินขอพาทุกท่านนะครับไปส่องแสนยานุภาพกองเรือดำน้ำนะครับที่ขึ้นชื่อว่าเป็นกองเรือดำน้ำที่ดีที่สุดอีกประเทศหนึ่งของเอเชียกันเลยทีเดียวครับ นั่นก็คือยักษ์หลับแห่งกองกำลังป้องกันตนเองทางทะเลญี่ปุ่นนั่นเองครับสำหรับกองเรือดำน้ำโจมตีของญี่ปุ่นนั้นถือได้ว่าเป็นกองเรือดำน้ำจู่โจมที่ทันสมัยและอันตรายที่สุดในน่านน้ำมหาสมุทรแปซิฟิก โดยเรือของพวกเขานั้นล้วนติดตั้งโซน่าคุณภาพสูง ยากที่เรือดำน้ำของศัตรูจะรอดพ้นจากการตามล่าของพวกมันไปได้นอกจากนี้เรือดำน้ำของญี่ปุ่นยังขึ้นชื่อเรื่องความเงียบ สามารถทำการซ่อนพรางได้เป็นอย่างดี แถมยังมาพร้อมกับอาวุธยุทโธปกรณ์ขนาดหนัก และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา แอดมินขอเชิญชวนทุกท่านไปติดตามรับชมกับสุดยอดกองเรือดำน้ำของญี่ปุ่นในรายงานพิเศษของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ สำหรับกองกำลังป้องกันตนเองทางทะเลญี่ปุ่นนั้น พวกเขามีเรือดำน้ำประจำการอยู่ทั้งสิ้น ยี่สิบสาม ลำ แบ่งเป็นเรือดำน้ำชั้นไทเก้คาร์จำนวน สอง ลำ ประกอบด้วยเรือดำน้ำ เจ เอส ไทเก้หมายถึงปลาวาฬยักษ์ และเรือดำน้ำฮาคุเก้ซึ่งหมายถึงปลาวาฬสีขาว โดยเรือดำน้ำฮาคุเก้นั้นเพิ่งทำพิธีปล่อยลงน้ำไปเมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานี่เองครับ โดยเรือดำน้ำชั้นไทเก้คาร์ดนั้นเป็นเรือดำน้ำโจมตีรุ่นใหม่ล่าสุดของญี่ปุ่น มีระวางขับน้ำ สามพัน ตัน ความยาว แปดสิบสี่ เมตร และความกว้าง เก้าจุดหนึ่ง เมตรครับ ส่วนในด้านของความเร็วนั้นไม่เป็นที่เปิดเผย แต่คาดว่าความเร็วใต้น้ำน่าจะมากกว่า ยี่สิบ น็อต และสามารถรองรับลูกเรือได้ถึง เจ็ดสิบ นาย โดยใช้งบประมาณในการสร้างราวๆ สองหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาทต่อลำครับ จุดเด่นของเรือดำน้ำชั้นนี้ก็คือพวกมันขับเคลื่อนด้วยระบบแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน จึงทำให้สามารถปฏิบัติการใต้น้ำได้นาน และการซ่อมบำรุงรักษาต่างๆทำได้รวดเร็ว และมีค่าใช้จ่ายที่น้อยกว่า เมื่อเทียบกับเรือดำน้ำจำนวนมากทั่วโลกที่ใช้แบตเตอรี่แบบตะกั่วกรดครับนอกจากนี้พวกมันยังได้รับการออกแบบให้มีความเงียบและสเตลท์มากขึ้น โดยการติดตั้งวัสดุดูดซับเสียงที่ได้รับการปรับปรุง เช่นเดียวกับโครงสร้างอื่นๆ เพื่อลดเสียงรบกวน ช่วยให้หลีกเลี่ยงการถูกตรวจจับได้ดียิ่งขึ้น กว่าเรือดำน้ำชั้นโซริวรุ่นก่อนหน้าอีกด้วยครับ ส่วนในด้านความสามารถในการต่อสู้นั้น พวกมันได้รับการปรับปรุงระบบโซน่า และระบบบัญชาการรบแบบใหม่ทำให้สามารถปฏิบัติการการรบได้อย่างเฉียบขาด เรือดำน้ำชั้นไทเก้คาร์ดนั้นมีท่อตอร์ปิโดและขีปนาวุธขนาด ห้าร้อยสามสิบสาม มิลลิเมตร สำหรับตอร์ปิโดหนักแบบ Type แปดสิบเก้า และขีปนาวุธนำวิถีต่อต้านเรือรบผิวน้ำแบบ Harpoon missile ซึ่งอาวุธเหล่านี้ถ้ายิงโดนเรือรบฝ่ายตรงข้ามจังๆ มีสิทธิ์หงายท้องได้ในนัดเดียวเลยครับจะว่าไปแล้วนะครับคุณผู้ชมเรือดำน้ำชั้นไทเก้คาร์ดของญี่ปุ่นนั้นพวกมันมีความทันสมัยและอาวุธที่หนักหน่วงนะครับซึ่งสามารถที่จะรับมือกับภัยคุกคามจากประเทศที่ไม่เป็นมิตรได้อย่างมีประสิทธิภาพมากเลยทีเดียวครับ ต่อมานะครับคุณผู้ชมก็จะเป็นเรือดำน้ำชั้นโซริวคาร์ดครับซึ่งมีประจำการทั้งสิ้นจำนวน สิบสอง ลำ เรือชั้นนี้มีระวางขับน้ำ สองพันเก้าร้อย ตัน และมีลูกเรือราวๆ หกสิบห้า นายครับโดยเรือชั้นนี้นะครับสามารถทำความเร็วใต้น้ำได้ที่ ยี่สิบ นอต หรือประมาณ สามสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเรือชั้นโซริวลำท้ายๆนะครับที่สร้างขึ้นมาก็จะได้รับการติดตั้งแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเหมือนกับเรือดำน้ำชั้นไทเก้อีกด้วยครับโดยระบบอาวุธนั้นนะครับเรือดำน้ำชั้นนี้ก็จะติดตั้งนะครับท่อยิงตอร์ปิโดขนาด ห้าร้อยสามสิบสาม มิลลิเมตรนะครับจำนวน หก ท่อยิงสำหรับตอร์ปิโดหนักแบบ Type แปดสิบเก้า และขีปนาวุธต่อต้านเรือรบผิวน้ำแบบ Harpoon missile เช่นเดียวกับเรือไทเก้คาร์ดครับเรียกได้ว่าญี่ปุ่นนั้นมีเรือดำน้ำชนิดนี้มากพอสมควรเลยนะครับซึ่งพวกมันก็ทำการออกลาดตระเวนนะครับติดตามข่าวสารต่างๆของกองเรือฝ่ายตรงข้ามเรียกได้ว่าเป็นเรือที่น่ากลัวอีกรุ่นหนึ่งของญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้ครับ และสุดท้ายนะครับคุณผู้ชมก็จะเป็นเรือดำน้ำชั้นโอยาชิโอะครับซึ่งจริงๆแล้วเรือดำน้ำชั้นนี้นะครับถูกสร้างขึ้นมาจำนวน สิบเอ็ด ลำแต่ว่าอีกสองลำนะครับถูกนำไปใช้ในการฝึกแทนนั่นเองครับและเรือดำน้ำชั้นโยอาชิโอะนะครับเป็นเรือดำน้ำดีเซลไฟฟ้านะครับโจมตี ซึ่งเข้าประจำการในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ครับโดยพวกมันนะครับมีระวางขับน้ำที่ สองพันเจ็ดร้อย ตันและสามารถทำความเร็วใต้น้ำนะครับได้ที่ ยี่สิบ นอต เท่ากับเรือดำน้ำรุ่นหลังๆเลยทีเดียวครับพวกมันนั้นติดตั้งอาวุธร้ายแรงนะครับเช่นเดียวกับเรือดำน้ำของญี่ปุ่นทั้งสองคลาสก่อนหน้านั้นนะครับนั่นก็คืออ่าท่อยิงตอร์ปิโดขนาด ห้าร้อยสามสิบสาม มิลลิเมตร จำนวน หก ท่อยิงสำหรับตอร์ปิโดแบบ Type แปดสิบเก้า และขีปนาวุธนะครับ Harpoon missile นะครับเรียกได้ว่าหมัดเด็ดของมันนั้นสุดแสนที่จะหนักหน่วงนะครับไม่แพ้เรือรบคลาสอื่นๆของญี่ปุ่นเลยทีเดียวครับ ต่อมานะครับคุณผู้ชมแอดมินแถมให้อีกนิดนึงนะครับนั่นก็คือแอดมินจะพาทุกท่านนะครับไปดูเครื่องบินตรวจการทางทะเลนะครับแบบคาวาซากิ พี หนึ่ง นั่นเองครับโดยเครื่องบินชนิดนี้นะครับญี่ปุ่นเขาได้มีการออกแบบมาเพื่อทดแทนเครื่องบินแบบ พี สาม ซี Orion นะครับที่กำลังจะหมดอายุการใช้งานลงนั่นเองครับโดยเครื่องบินแบบคาวาซากิ พี หนึ่ง นะครับทำการบินครั้งแรกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองครับและการแสดงประสิทธิภาพต่างๆของมันนั้นก็เป็นที่น่าพอใจอีกด้วยครับสำหรับเครื่องบินลำนี้นะครับถูกใช้งานครั้งแรกนะครับในกองกำลังป้องกันตนเองญี่ปุ่นก็ประมาณปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี่เองครับปัจจุบันนี้ญี่ปุ่นนะครับมีเครื่องบินแบบคาวาซากิ พี หนึ่ง นะครับจำนวน สามสิบสาม ลำที่เข้าประจำการแล้วครับและอีกประมาณ หกสิบ ลำนั้นอยู่ระหว่างการสั่งซื้อเรียกได้ว่าญี่ปุ่นนั้นจะประจำการเครื่องบินชนิดนี้เป็นจำนวนมากเลยทีเดียวครับสำหรับคาวาซากิ พี หนึ่ง นะครับพวกมันมีความสามารถในการปฏิบัติการสอดแนมระยะไกลนะครับและการลาดตระเวนทางบกและทางทะเลการทำสงครามนะครับต่อต้านเรือดำน้ำการโจมตีเรือรบผิวน้ำและการรวบรวมข้อมูลข่าวกรองและการค้นหากู้ภัยครับโดยพวกมันนะครับได้รับการยกย่องว่ามีความสามารถเทียบเท่ากับเครื่องบินตรวจการทางทะเลแบบ พี แปด โพไซดอนของสหรัฐอเมริกาเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมครับสำหรับเครื่องบินลำนี้นะครับถือได้ว่ามีขนาดที่ใหญ่โตมากโดยเครื่องบินลำนี้นะครับมีความยาวมากถึง สามสิบแปด เมตรใช้เครื่องยนต์ สี่ ตัวครับแบบ Turbofan เอฟ เจ็ด นะครับสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ที่ เก้าร้อยเก้าสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงถือได้ว่าเครื่องบินมีความเร็วมากเลยทีเดียวนะครับพวกมันนั้นมีตำบลติดอาวุธมากถึง แปด จุดครับสามารถติดตั้งตอร์ปิโดแบบ เอ็ม เค สี่สิบหก หรือว่า Type เก้าสิบเจ็ด และ จี อาร์ เอ็กซ์ ห้า ได้ครับนอกจากนี้ยังติดตั้งขีปนาวุธนะครับต่อต้านเรือรบผิวน้ำแบบ เอ จี เอ็ม แปดสิบสี่ Harpoon นะครับแล้วก็ขีปนาวุธแบบ เอ เอส เอ็ม หนึ่ง ซี ได้ครับและสามารถติดตั้งขีปนาวุธอากาศสู่พื้นแบบ เอ จี เอ็ม หกสิบห้า Maverick ได้พร้อมกับมีทุ่นนะครับโซน่าถึง สามสิบ ทุ่นนะครับในการพร้อมที่จะทิ้งลงไปค้นหาเรือดำน้ำนะครับนอกจากนี้ยังมีสำรองไว้อีกมากถึง เจ็ดสิบ ทุ่นอีกด้วยครับเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มมากๆนะครับสำหรับเครื่องบินลำนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นระบบอาวุธระบบเรดาร์ต่างๆนะครับและสิ่งที่ทำให้คาวาซากิ พี หนึ่ง นะครับเหนือกว่าคู่แข่งของมันนั้นก็คือเทคโนโลยีการบินที่ล้ำสมัยนั่นเองครับโดยเครื่องบินลำนี้นะครับพวกเขาติดตั้งระบบการบินแบบ Fly by Light นะครับนอกจากนี้ยังติดตั้งระบบเรดาร์ของโตชิบะไปจนถึงระบบอำนวยการรบของซินโกอิเล็กทรอนิกส์นะครับซึ่งถือได้ว่าบริษัทนี้นะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญพิเศษในการทำสงครามต่อต้านเรือดำน้ำอีกด้วยครับโอ้โหเรียกได้ว่าญี่ปุ่นนั้นมีความทันสมัยแล้วก็จัดหนักจัดเต็มกับการรบทางทะเลมากๆเลยนะครับ โดยรวมแล้วนะครับแอดมินมองว่าประเทศญี่ปุ่นนั้นเป็นพื้นที่เกาะ ดังนั้นเรือดำน้ำจึงมีความสำคัญเป็นอย่างมาก โดยเราจะเห็นได้ว่าญี่ปุ่นนั้นให้ความสำคัญกับเรือดำน้ำมากทีเดียวครับ โดยเฉพาะพวกเขามีเรือดำน้ำอยู่จำนวนมากพอสมควร แต่สิ่งหนึ่งนะครับที่ญี่ปุ่นได้รับการยอมรับก็คือเรื่องของเทคโนโลยี และประสบการณ์การรบทางทะเลครับ ที่เรียกได้ว่ามีความจัดเจนไม่น้อยหน้าไปกว่าชาติไหนๆในโลกเลยทีเดียวครับ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรกับเรือดำน้ำของญี่ปุ่น จะสามารถรับมือกับกองทัพเรือจีน หรือว่ากองทัพเรือของเกาหลีเหนือได้หรือไม่ ก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับแอดมินคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ